สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ เป็นรถสไลด์บรรทุกถาดสไลด์ช่วงยาว ห้า เมตรครับ ยี่ห้อ Toyota รุ่น Dyna หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ รหัสคัสซี บี ยู เก้าหนึ่ง รหัสเครื่องยนต์ สิบสี่ บี หนึ่งร้อยสิบห้า แรง พวงมาลัย power ครับ หัวสีสันสวยครับ ภายในอุปกรณ์ครบ แอร์เย็น ช่วงล่างใหญ่ หก น็อต เดิมโรงงานครับ ยางสวยใหม่ทั้ง หก เส้นครับ ถาดสไลด์องศาครับ ถาดเก่าญี่ปุ่นลงเล่มเรียบร้อยครับ ตัวถาดยาว ห้า เมตร รถขับใช้งานปกติเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก หก ล้อสไลด์ไว้ใช้งาน คันนี้พร้อมใช้ในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ